มารวยครับ ดูดู
ด้วย
เออ หลบหลบ โอ้ย
ไม่ออกก็ไม่ต้องออกนะอยู่ในนั่นเลย
แอบพ่อไม่เห็นหรอก
อยู่เลยอยู่นั่นเลยไม่ต้องออกมา
เออ
พ่อเห็นมารวยไหมมารวยแอบ
โอ
ไม่สนใจหรอก
้ เออ เห็นกับข้าว
ใจหรอก
เออเห็นกับข้าวพ่อ ไปแล้ว โอ้เอาเอา เออดีใจก็ดีใจ เออเอาไปใส่อี
มันเหยียบ
ลีลาเยอะเกินมาเลย
นี่บอกอเมริกันบูลลี่
เ
นี่บอกนี่บอกอเมริกันบูลลี่
ออ
หน้านี่นะ
โอ้
จะดูขนาดไหนครับ มันดูขนาดไหน
เอออ่อนจังหน่อย
นะดูขนาดไหน ฮะ จะกัดมันเนี่ยฮะเลยจะกัดกูมันเนี่ย
เออ อันนี้หวยออกครับพ่อ
ไม่ออกเลยเบื่อแมวห้าหมาหก
ไม่เอา
อันนั้นบอกหมากับแมวกัดกันต้องซื้ออะไรมากหรอกแมวห้าหมาหก แล้วนี่ล่ะนี่หมูนะเนี่ยแล้วหมูเรียกอะไรเนี่ย
โอ้โห
แล้วหมูเรียกอะไรแล้วหมูเรียกอะไรหมูเรียกอะไรหมูหมูเย็นจังเลย
เออ
หมู
ดีขึ้นหน่อยแล้วไม่ได้เข้าไปในบ้าน โอ้ย เออ อ้าว
เอา แค่นี้
เออ
หนีมันกันนะเว้ย